สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ เมื่อนี้ผมขึ้นเศษเหล็กนะครับนี่ครับเศษเหล็กนะครับวันนี้จะเอาเหล็กไปขายครับ นี่ครับเป็นเหล็กรวมครับนี่ครับ เพราะว่าใกล้ถึงสิ้นเดือนแล้วเอาไปจ่าย ต้องจ่ายค่าแรงครับใกล้ถึงวันที่สิบห้านะครับ นี่ครับพนักงานครับ นี่เหล็ก ผมเป็นคนเรียงครับ นี่ครับพนักงานเป็นคนขนนี่ครับ นี่คือวิธี เรียงเศษเหล็กนะครับให้ได้เยอะ นะครับ วันนี้เหล็กผมเยอะนะครับ ผมเป็นตันนะครับประมาณตัน นี่กระสอบวะ คันมีกระสอบได้นั่งหนักเอามากอยไกลเด้อ เอากระสอบก้อนมีหยัง เอามานี่เอามาตั้งไว้นี่ข้างใน เพราะว่าขึ้นสูงมันจะยกยาก บ่บ่เป็น ข้าว พอดีอะสัเอาไอ้สูงอย่างมันไหล โยนเลยแหวนโยนเลย
พี่ไปอยู่พี่ เล็กมอไซค์บ่แม่นเล็กนาบ่
เหล็กมอไซค์เล็กนะ ไว้ขายเป็นเล็กนะเหล็กน็อตมอไซค์แม่นเบิดเลย
เบิดแล้วมีอันเดียวนั่นแหล้ว
ของพัดลมเด้ที่เขาแกะ บอกเขานั่งแกะ
บ่มันเบา เบา
หน้ากากพัดลมเดี๋ยวไปขึ้นที่รังบ่ หน้ากากพัดลม
โอ้โหเด้หีได้ทำผิดนะครับ
บ่โอ้ยยังพูดบ่ ยังเอาไปขึ้นที่รังก็ได้
ไป พูดไปประจำ ท่านบอก อยู่อยู่ บอดี้บอดี้ ตามต้นน้ำตาม ใช้เดียวกัน
ก็เดี๋ยวบอกกินข้าวน้ำหมู
กินอยู่กินหน่อยๆมันบ่มีแนวกลับเลยถ้าผมบ่กินหลาย
รถอยู่
เออไปวานไว้ใส่ได้
ยังก็
ในบักเขียบไปวานไว้ใส่ได้คือหลาย
โอ้
โอ้ย
เหลือว่าทั้งหมดก็บ่ฮง
มันเกิดมาก จิ้มไปปลูกเลาะ
โอ้ก็บักเขียบอยู่พุ่นหลายแท้พุ่น
ข้างนอกสระ มันดีแล้วมันไหลเลย
เหลือมัน
กินหน่วยเดียว ตีตาที่ละ สี่หน่วยรวมหมดแล้ว
ว้าว
อืม
มันก็บ่ไปว่า
เที่ยวละเป็นสี่หาถุงมันกินทางกินโดด
มันก็บ่ไปว่ากินไว้หน้ามึงอะ
วานอยู่บ่ติ
เออผมก็ว่าอยู่เกิดอยู่ว่าอยู่ได้คือหยังนี่
ถ้ามันถ้ามันกินดิบได้คือบักซีดายันเบิด
เนี่ย
พูดว่านไปขั้นแท่หน้าผม มันบ่เกิดว่าอันนี้มันบ่งาม
พ่อใหญ่น่ะได้ลำโพงเมื่อมากเลย
จะมา
ได้ลำโพงในเมื่อแล้วนอนฟังเพลง
นี่ครับเพื่อนๆครับ ที่เลี้ยงเด็กครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ใจเรา
ด้วยนะครับสวัสดีครับ